ญาญ่ากับคำตอบที่ทำณเดชน์หยิบกรรไกรแทงอกตัวเองรัวๆ เรียกได้ว่าเป็นคำตอบที่ทำเอาคนดูไลฟ์ของ Shopee เมื่อวานนี้ ที่มีพระนางคู่ขวัญอย่างณเดชน์คูกิมิยะ และญาญ่าอุรัสยาไปออกงานด้วยกันนั้น ฟินจิกหมอนขาดกันไปเลยล่ะค่ะ เมื่อนางเอกสาวญาญ่าอุรัสยา โดนถามคำถามที่ว่าถ้าโลกจะแตกภายใน สิบสอง นาทีนี้ อยากจะบอกอะไรกันและกัน งานนี้นางเอกสาวก็ตอบออกมาได้ชวนกรี๊ดสุดว่า ย่าจะบอกพี่แบร์ว่า ถึงแม้โลกจะแตกใน สิบสอง นาที ยังไงในโลกหน้าเราก็ต้องได้เจอกัน ทำเอาหนุ่มณเดชน์ถึงกับเขินไปไม่เป็น จนต้องเอากรรไกรมาแทงหัวใจตัวเองก่อนจะบอกว่า เหมือนกันครับ ตามนั้นครับได้ยินอย่างนี้พูดเลยว่าแม้แต่ทีมงานในสตูก็ยังกรี๊ดกันสนั่น แล้วคนดูล่ะคะ จะรู้สึกกันอย่างไรบ้าง อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ